บทอาขยาน ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง นี่ของของเธอ ผู้แต่ง นายฉัน ขำวิไล นี่ของของเธอ นั่นของของฉัน มันสับเปลี่ยนกัน ฉันคืนให้เธอ นี่ของของเธอ ที่ทำตกไว้ ฉันนี้เก็บได้ นำมาให้เธอ